สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะที่เลิกเล่น Facebook กับตัวของ ไอ จี มาร่วมหลายปีแล้ว โดย ตัวของ Facebook เนี่ยปัจจุบันผมยังมีบัญชีอยู่นะ แต่ว่าล็อกอินเข้าไปเพื่อไปอัพงานเท่านั้น ก็ประมาณเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ในส่วนของ ไอ จี เนี่ยไม่มีบัญชีแล้วนะครับ โดยใครเนี่ยถ้าสมมุติเจอ Facebook ผมทักเข้าไปผมตอบเนี่ยคือ คุณซื้อหวยได้เลยนะครับ น่าจะถูกแน่นอน ซึ่งเหตุผลนะที่ผมเลิกเล่นเจ้าสองแพลตฟอร์มเนี้ยเพราะว่า มันทำให้ผมเกิดอาการซึมเศร้า เนื่องจากช่วงนั้นอยู่ในช่วงที่ผมกำลังออกจากงาน เราเห็นความสำเร็จของเพื่อนหลายๆคน แล้วตัวเราเองอ่ะเหมือนทำอะไรไม่ได้เลย บางทีเรารู้สึกแย่ เราไม่รู้จะโพสต์อะไรด้วยซ้ำนะครับ วันวันหนึ่ง ผมก็เลยตัดสินใจเลิกเล่นนับตั้งแต่นั้นมา ซึ่งผลที่ได้ก็ดีนะครับ มันรู้สึกสบายใจขึ้น นอนหลับมากขึ้น แล้วก็ไม่ฝันร้าย แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเรามีคุณค่าและมีหลายๆอย่างที่อยากจะส่งคุณค่าเนี่ยให้กับโลก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการที่ผมลุกขึ้นมาทำ YouTube นะครับ บอกเล่าเรื่องราวที่มีประโยชน์แทนการมานั่งเล่น Facebook โดยตอนแรกนะผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันมันเป็นคนส่วนน้อยมากๆ หรืออาจจะไม่มีคนทำเลย เพราะว่าคนรอบข้างของผมเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าผมทำไปเพื่ออะไร ทำไมเข้าสังคมไม่ได้เหรอ แต่ผมก็ไม่แคร์นะครับ จนกระทั่งล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอคลิปคนไทยคลิปนึง เขาก็ทำเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมีการพูดเรื่องแบบนี้ที่ TED Talk ด้วย ผมก็เลยตามไปดูนะครับ ปรากฏว่าเป็น TED Talk ของคุณคาร์ล นิวพอร์ต ซึ่งคุณคาร์ล นิวพอร์ตเนี่ยแกเป็น computer scientist นะครับ โดยคลิปนี้มันเกิดขึ้นเมื่อตั้งแต่ แปด ปีที่ผ่านมาแล้ว โดยคุณคาร์ล นิวพอร์ตเนี่ยเขามองว่าตัวของ Facebook กับ ไอ จี เนี่ยเป็นเหมือนตู้สล็อต ทำไมมันถึงเป็นเหมือนตู้สล็อตครับ เพราะว่า มันต้องการให้เราเสพติดแล้วก็ใช้งานให้ได้มากที่สุด กลไกหนึ่งนะครับที่เขาใช้กับตู้สล็อตเลยก็คือเขาจะมีวิศวกรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบความสนใจ คอยดูว่าคนที่เข้ามาเล่นตู้สล็อตเนี่ยเล่นเลขไหนเยอะชอบของแถมแบบไหนหรือว่าต้องมีอะไรอยู่ข้างๆตัวในขณะที่เล่นสล็อตให้ได้มากๆ ไม่ต่างกันครับคุณคาร์ล นิวพอร์ตบอกว่า Facebook ไอ จี ก็จะต้องมีวิศวกรที่ใช้ในการตรวจดูความสนใจว่าเราชอบเรื่องอะไร เรากินอะไร เราจะซื้ออะไรถ้าโพสต์เรื่องอะไร ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ตัววิศวกรความสนใจเนี่ยมันก็ได้แปลงเป็นอาชีพที่เรียกว่า Data Scientist ซึ่งถ้าใครนะครับได้ศึกษาในศาสตร์นี้เราจะพบว่ามันมีวิชาอยู่วิชาหนึ่งครับ เรียกว่า Model Prediction นั่นก็คือการนำข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดที่เก็บได้เนี่ยมาโพสต์ แล้วก็หาแนวโน้มพฤติกรรมต่างๆของลูกค้าเพื่อนำไปสู่การปิดยอดขายต่อไป ซึ่งนั่นนะครับมันก็ทำให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยกลายเป็นสินค้าอย่างหนึ่งของทางแพลตฟอร์มสองตัวนี้ไป โดยผลของมันที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณคาร์ล นิวพอร์ตเขาได้บอกไว้เลยนะครับว่ามันจะมีอยู่สองลักษณะ ลองฟังกันดูนะครับเผื่อว่าตรงกับใคร อย่างแรกก็คือรายได้จะลดต่ำลง หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าการไปเล่น Facebook เล่น Instagram มันเกี่ยวอะไรกับรายได้ คือถ้าคุณไม่ได้เป็นคนดังระดับเซเลบที่โพสต์หนึ่งโพสต์เนี่ยสร้างรายได้ให้คุณได้ หรือว่าไปโพสต์รูปใน Instagram แล้วก็ มีคนมากดไลค์มีแบรนด์มาจ้างคุณเนี่ย คุณก็จะตกเข้าลักษณะที่ยิ่งทำยิ่งเสียรายได้ครับ เพราะว่าคุณคาร์ลนิวพอร์ตเนี่ยเขามองว่างานที่มันจะทำรายได้ได้สูงเนี่ย มันจะต้องเป็นงานที่เฉพาะเจาะจงกับตัวเราเอง ใช้การฝึกฝนที่มาก ใช้สมาธิในการทำงานที่มาก รวมถึงมีประโยชน์กับคนส่วนรวม ซึ่งคุณคาร์ลนิวพอร์ตนี้นะครับได้เขียนหนังสือขึ้นไว้เล่มนึงชื่อว่า Deep Work ซึ่งถ้าใครสนใจนะก็ลองไปตามอ่านต่อได้นะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกถึงว่าการที่เราอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การทำงานเนี่ยเราจะต้องมีสมาธิแบบไหน ตัวของ Facebook กับ Instagram เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อขัดขวาง Deep Work ในการทำงานของเราโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นคุณลองสังเกตดูนะครับ ถ้าคุณใช้ Facebook Instagram บ่อยๆเนี่ย เวลาคุณกำลังจะมีสมาธิจดจ่อกับอะไรเนี่ย สักแป๊บหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะหันกลับไปดู เอ๊ะ มีคนโพสต์หาเราหรือเปล่า หรือบางคนหนักกว่านั้นนะ ผมเคยเป็นนะครับ ได้ยินเสียงแบบที่ไม่มีอยู่จริงอ่ะ คือหลอนในหูอ่ะ เสียงตึ้งขึ้นมาในหู มันจริงๆไม่มีเสียงกระดิ่งอะไร แล้วก็ต้องกลับไปดูโทรศัพท์ ทำให้เราไม่ได้โฟกัสกับงานที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยอย่างเต็มที่ อีกประเด็นครับ คือเป็นโรคซึมเศร้า เรื่องนี้ผมเจอกับตัวเองอย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นเลย การใช้พวก Facebook หรือ Instagram บ่อยๆเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่เราจะต้องเจอกับ คนอื่นๆ ซึ่งแน่นอนครับ มนุษย์รอบตัวเราเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่ดีกว่า แล้วคนที่แย่กว่า แล้วถ้าถามว่าเราแย่กว่าคนอื่นเนี่ยเราจะโพสต์ครับ เราก็ต้องโพสต์แต่สิ่งที่ดีๆ ให้รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จไปขนาดไหน ซึ่งบางทีครับ ถ้าเราไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จแบบเดียวกับเขาเนี่ย เราไปดูเนี่ยสิ่งหนึ่งนะ มันห้ามกันไม่ได้หรอกครับ มนุษย์ มันคือการเปรียบเทียบ เราจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าที่ด้อยลง ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณค่าของเรามันเท่าเดิมนะครับ ลองย้อนกลับไปนึกถึงสักสิบปีก่อน สมมุติเราอยากจะรู้ว่าเพื่อนสักคนนึงเป็นอะไรทำงานที่ไหนเนี่ย ก็จะต้องมานัดเจอกันเป็นครั้งเป็นคราวใช่ไหมครับ หรือว่าโทรคุยกัน เดี๋ยวนี้อยากจะรู้อะไรมันก็ง่าย มันก็เป็นผลเสียอย่างหนึ่งที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยแย่ไปด้วย สุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ ที่ว่าจะหยุดใช้ตัวของ Facebook หรือ Instagram ไหม แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่รู้สึกว่าทุกวันนี้เนี่ยทำงานแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ มันมีอะไรที่ดึงดูดความสนใจเราไป หรือรู้สึกว่าทุกวันนี้เศร้าใจมากเลย รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า หรือบางคนอาจจะหนักมากนะครับ อย่างที่ผมเคยเป็นก็คือรู้สึกไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วอ่ะ คุณลองหยุดการใช้ Facebook Instagram นี้ลงครับ จะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าถ้าเกิดสมมติมีงานหรือมีโอกาสอะไรเข้ามาเนี่ยแล้วเราจะไม่รับโอกาสนั้น ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องหางานอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ บอกเลยว่าถ้าสมมุติเราไม่มีตรงนี้เนี่ยเราสามารถให้คอนแทคกับคนอื่นเนี่ยเป็น ไลน์ ก็ได้ นะครับให้เขาทักผ่าน ไลน์ มาเราก็จะได้เห็นเฉพาะเรื่องบางอย่างที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมมากครับขอบคุณครับ